ของโฟกัสนี่ใส่เครื่องสำอางหน้าขาวเป็นยองใหญ่แล้วครับดูครับก่อนลงสนามครับห่วงยางเป็นของใครห่วงใยเป็นของเธอครับชุดนี้เขาบอกว่าต้องเครื่องสำอางไว้ก่อนครับหน้าขาวเป็นยองใหญ่ เนี่ยถือเคล็ดแล้วครับวันนี้ สองลมสีแดงดำนะสองลม โฟกัส79เก็บจังหวะให้ทางด้านของก้าวไหนครับก้าวไหน ปีแล้วครับก้าวไหนจะมีเลข9หรือไม่ครับวันนี้โฟกัสให้ทางด้านของโฟกัส อะไรเลยครับแต้มสีไม่สนครับ แต้มสีนี่หมายเลข44ครับหนองเล็งไส้ เอาละครับไปเรื่อยๆครับก้าวไหนครับ ก้าวไหนสองลม มาเรื่อยๆครับเรื่อยๆครับนี่ฟุตบอลคือศักดิ์ศรี โอ้น้ำมนต์ครับนี่ประมวลซันนี่ คุณพ่อในหลวงชัยครับ หลวงชัยใจสักมาหลวงชัยน้ำมนต์
อันนี้ว่าหลวงใจใส่ซิกมา
ฝาประธานใจแลครับ คุณพ่อเลยนั่งไม่ติดแล้วครับโอ้โหฝาประธานครับมาดู เกมนี้ต้องดูครับ น้ำมนต์ฝาประธาน จากหน้าของเกมนี้ยูโร ฮีโร่ครับฮีโร่ เอาเลยครับทางด้านของเกมนี้ฮีโร่ ดีโอในผู้รักษาประตูนะครับทางด้านของมาดูไล่บี้ไล่บี้น้ำเงินนั่นหนองเล็งไซ FC เล่นในบ้านนะครับหนองเล็งไซครับมาดูว่าจังหวะ
อย่างเดือนแปดฝนปล่อยลงมากระดักกระดาษพาเศร้าใจ เราเคยร่วมไปทำบุญวันเข้าพรรษา
จับตามองให้ดี มีนรัชชานนท์ก็วันนี้รูปร่างสูงใหญ่ลงไปเล่นนะครับมีนรัชชานนท์แล้วครับแต้มสีมามีนรัชชานนท์ครับมาดูครับความคล่องตัวครับพยายามทางลู่ท้องไปครับเกมนี้ยังไม่เลยครับฮาเล่ครับ มาดีฟอกเอาโดนได้ครับ โอ้สองโลกฮีโร่ครับทำผลงานขึ้นนำครับมาตีลังกาให้ดู โอ้โหฮีโร่ครับผู้เล่นหมายเลข99ครับฮีโร่ขึ้นนำ1-0ครับ
เอาไหมเอาไหมเอาไหมอย่ารวนอย่ารวนเอาไหม
ต้องดูนะครับว่าป้าบุกเพลินบุกเยอะครับทางด้านของหนองเล็งไส้
ไม่มีอะไร
เอาละครับทางการนี้ต้องดู เดี๋ยวดูนะทางด้านของโฟกัสครับหน้าขาวเป็นยองใหญ่ไปแล้วครับตอนนี้ครับนำอยู่ 1-0 ไล่บี้ ฮาเล่ติดเครื่องนาทีมีเฮฮาปาร์ตี้หรือไม่ครับฮาเล่แม่ราชานนท์มีราชานนท์ครับพยายามเอาจริงแต่มาได้ไม่ได้ครับโอ้โหเอาจนได้ครับมีราชานนท์ครับผู้เล่นหมายเลข45ครับหนองเล็งไส้ เอาเลยครับแม่ออมทรัพย์เสียประตู สินข้อ2ห้ามลักทรัพย์สินคนไหนแล้วครับห้ามลักเธอ ออมทรัพย์เสียไปแล้วครับดูครับโดนตีเสมอแล้วครับตอนนี้ ฮีโร่ดีใจไม่ถึง1 นาทีครับ มาใครจะหลอกใครครับ ความรักเหมือนเกมกีฬา ตัวสำรองจะมีค่าก็ต่อเมื่อตัวจริงเจ็บครับมาดูว่าฟุตบอลคือศักดิ์ศรีเวทีคือทุ่งหญ้า สองเท้ามีค่านะว่านักบอลครับมารัชนนท์ปีนัชนนท์ อีกครั้งหนึ่งครับ
ก็ยัง ไม่โดนทะเลาะ
แต่วันนี้อากาศมีแดดแสงแดดที่บาดตาแพ้สายตาที่บาดใจครับ หลายคนที่ร้อนร้อนให้เปิดแอร์อยากมีคุณอะไรก็ขอให้เปิดใจครับมาใครจะเปิดประตูครับฮีโร่ครับฮีโร่ครับดู ขณะที่อาจจะฝนตกครับถ้าฝนตกให้เก็บผ้าถ้าเขาไม่เห็นค่าให้เก็บใจนะครับ ไม่รู้ว่าฝนตกที่บ้านใครหลายคนบอกว่าจะแต่รู้ว่าหัวใจตกที่บ้านเธอ
กำแพงกำแพงกำแพง
ไว้ใจได้กัน โฟกัสครับผู้เล่นหมายเลข79ครับ จ้องแล้วครับจ้องแล้วครับ79จ้องแล้วครับโฟกัสครับจังหวะนี้แม่นิ่งๆภาพมันเบอร์เธอไม่ชัดภาพมันเบอร์เธอไม่ชัดครับดูครับได้หมดแล้วสดชื่นมาดู ปัดออกไปได้ครับทางด้านของ นีโอ นี่น้องนีโอนะฮะ ชื่อน่ารักนะครับ หลายคนมักจะเรียกเขาผิดว่าลีโอ ที่จริงๆในเขาชื่อนีโอนะฮะ เนี่ยทางบ้านเรียกเขาผิดว่าลีโอลีโอนี่คือนีโอ มาน่ารักน่าทะนุถนอมหลายคนชื่อน่ารัก
นึกว่าจะลงไปแล้วเกมมันจะเปลี่ยนแบบเร็วแรงเลย
ปัจจุบันนักเตะในจังหวัดพะเยาก็จะมีนักเตะที่ชื่อหลายๆชื่อครับ โดยเฉพาะจะมีนักเตะที่ชื่อซีเมนก๊อกก็มีนะฮะ
แล้วซีเมนต์ก็
และล่าสุดมีอาวุธนามสกุลสงคราม แต่ที่โหดที่สุดกับวีรพลชนสยอง ขอบคุณสำหรับคนบอมนันทวัฒน์วิรุธครับ เอาคิดตั้งครับดูครับสีสดใสเหลือเกิน โอ้โหวันนี้นี่ความน่ารักความสดใส นันทวัฒน์วิโรทุตเผยพิจิตรทีมงานของโชกุนรถเกี่ยวข้าวครับจากจังหวัดพิจิตร เวลานี้ต้องดู สนามสองลมหลายๆคนมีโอกาสได้ไปเที่ยวและมีความสนุกครับ ที่ไหนที่ว่าร้อนถ้าไปที่สองลมจะหายร้อนทันที เพราะสองลมครับชื่อก็บอกครับได้หมดถ้าสดชื่นครับมาดูครับจังหวะนี้ครับมาเลยมาตั้งสีครับ สีสันนี่ก็ต้องดูนะครับว่าวันนี้กองหลังของสองลมนั้นหมายเลข96ใน9ไหน
นี่รถดี
ดูครับ หมายเลข4น้ำมนต์นะครับหรือว่าฟ้าประธานใจได้ฟ้าประธานเด็กบอลหลงชัย โอ้ปั้นแล้วครับแหมโบครับดูครับมาฮีโร่ยังไม่ได้ครับเสมอกันอยู่ที่1-1ครับฮีโร่ ใจสั่งมาครับใจสั่งมาแบบนี้ครับต้องลุ้นต้องดู ไอคิวผู้เล่นของทีมหนองลิงทรายครับ สวมเสื้อหมายเลข11นะครับ ดูว่าน้ำมนต์นี่ ดู สั้นๆใจสั่งมาไหลบอลโอ้ยังไม่ได้ครับฮีโร่ครับโอ้โห มาดูครับจังหวะของทางด้านของนีโอ แล้วครับ คิว โอ้โหวันนี้ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับใจสั่งมาหนองเล็งทราย FC นั่นสีน้ำเงินครับป่าสองลมดูดันไม่เก่งใจใครครับ ออกกันครับหน้าขาวเป็นยองใหญ่ไปแล้วครับออกกันครับ โอ้โฟกัสครับโฟกัสครับน่าดูครับโฟกัสครับมีความมั่นใจครับ ฮีโร่ ดู โฟกัสโฟกัสจ้องจ้องจ้องยิงครับ โอ้แต่ได้ครับโอ้ ลูกเรียบครับหน้าขาวเป็นยองใหญ่แบบนี้ก็บอกว่ามั่นใจสูงเลยครับ
2-1นะ
2-1ครับโฟกัสครับผู้เล่นหมายเลข79
ถ้าอยากดูตัวเชิญหลังรถแห่เลยนะคะ
เนี่ยหลานชายของ น้ำแข็งป้าแม่มนะครับหลังธนาคารกรุงไทยสาขาพะเยา น้ำแข็งที่หลายหลายคนบอกว่าขึ้นชื่อเหลือเกินครับ สั่งปุ๊บได้ปั๊บ สั่งไปปุ๊บแกจะมาปั๊บนี่น้ำแข็งเคแม่มจัดให้ เอาละครับหลานชายวันนี้นี่โอ้โหดูครับโฟกัสยังยิงไกลข้างในครับโอ้โหดู 2-1ครับลีโอ แม่ฟังบทเพลงไปด้วยครับมีความสุขครับวันนี้ขอบคุณทางด้านของทีมงานของโพมิวสิกจัดให้
นี่สกอร์ 2-1นะ
หลายท่านนะครับ เรามาร่วมด้วยช่วยกันตรงนี้ครับ
สองล้มขึ้นน้ำแหม่มข้างหนึ่งครับ
เริ่มด้วยใจไปด้วยกันนะครับสร้างสรรค์สิ่งดีๆการแข่งขันฟุตบอล ลีกเยาวชนระดับรากหญ้าครับจังหวัดพะเยาครับฟุตบอลยุทธลีก อะคาเดมี่ 2024 ไว้ใจได้กันไอคิว โอ้โหดูครับไอคิว
แต้ม 10
ในครึ่งแรกนะครับใจสั่งมาแบบนี้ครับโฟกัสครับมาแต่หนีแต่หนีครับโฟกัสแต่หนี
ประกบเบอร์ 9 แต้ม
ดูจังหวะนี้ทางด้านของ โฟกัสอีกครั้งหนึ่ง ใจสั่งมาแบบนี้เอาละครับมีนรัชชานนท์ไม่สน
ไอคิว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 
แต่ว่าโอ้โหฮาเล่วันนี้ถือว่าสุดยอดกันเลยฮาเล่ ฮาเล่นะครับฮาเล่เดินหน้า แต่กองหลังหมายเลข4เนี่ยทางด้านของน้ำมนต์นะครับ นั่งกองหลังผ่านยาก คุณพ่อติวมาดี ฮาเล่นี่จากกรุงเทพมหานครนะครับ เดี๋ยวดูครับฮาเล่ ดูครับไปไหนไปด้วยครับเลขมงคลเขาหมายเลข11ครับฮาเล่ สองลงครับแต่คนนี้ก็11ครับทางด้านของไอคิว มีนรัชชานนท์45เนี่ยอยู่ที่โตโต้ ดูครับโฟกัสครับเขาจับครับฮีโร่ไปที่ทางด้านของ หนามมนนี่นะครับหนามมนพระประธานครับไปแล้วครับไปแล้วครับฮาเล่ฮาเล่ฮาเล่ซัดมานี่
เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิดเจอเธอไม่กล้าพูดจาสักที
โพลีวัฒน์นะครับวันนี้43ของ น้องภูนะครับพยายามประกบนะของฮาเล่ โอ้โหดูครับนิโอ นี่ดูครับ หลายๆคน สร้างสรรค์สิ่งดีๆ เขาบอกว่าเล่นฟุตบอลและรูปร่างหน้าตาดีนะครับอยากหน้าตาสดใสครับ โดยเฉพาะฮีโร่นี่หน้าตาดีขึ้นดีขึ้นครับไม่รอตรงไหนเอาปากกามาวงครับฮีโร่ มาแล้วครับก้าวไหนครับก้าวไหนก็อยากจับบูครับนี่มีความใฝ่ฝันที่จะสูง180ครับด้านหน้าของโฟกัสครับยิงไกลกันเลยโอ้โหไม่ตรงกรอบครับ แต่ก้าวไหนนี่มีความใฝ่ฝันสูง180นะ เดี๋ยวดูครับก้าวไหนผู้เล่นหมายเลข96โอ้โหดู โอ้การรายการทางด้านของเกมนี้ น้องโฟกัสมาดูครับเกมนี้เอาเลยครับมาขยับแล้วครับมาปีนราชานนท์มือขวาครับราชานนท์ไหลบอลชิงบอลไปโฟกัสจะดีโฟกัสครับ มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆวันนี้มาดูครับภูวิวภูริวัฒน์ไปอยู่ดีมาฮีโร่ของสองลม เอาละครับทางด้านของฮาเล่ยิงจังหวะครับสัจจุบันนี้ครับฮาเล่ มีความสุขนะฮะความสนุกนะแจ้งให้กับพ่อค้าแม่ขาย ได้ทราบนะครับว่าท่านไหนที่ จะไปขายของก็เสาร์หน้าเสาร์อาทิตย์หน้านี่ก็จะมีรายการฟุตบอลรณชัยโอเพ่นคัพนะครับ ที่สนามเฉลิมพระเกียรติเทศบาลตำบลแม่ใจนะครับ วันที่ 6 วันที่ 7 2 วัน เป็นรุ่นประชาชนโอเพ่นนะครับ รณชัยโอเพ่นครับ 2 วันนะครับความยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นนะ ไปดู ที่เทศบาลตำบลแม่ใจนะครับวันที่ 6 ที่ 7 ที่จะถึงนะครับ แล้วแต่ว่าคือครั้งนะครับรักมาฮักคุณ แม่ผู้ตัดสินวันนี้ครับประสบการณ์มากมายเลยเรื่องครับชัดเฉลิมพันธ์ปัญญา ดูชุดใหญ่ของทางด้านของทีมงานครับ ทีมงานจากจังหวัดแพร่ครับมาเลยครับจากจังหวัดพิจิตรรวมกันมาหมดนะครับ รวมดาวผู้ตัดสินมาดูครับโฟกัสครับ มารวมกันที่พะเยาเลยครับวันนี้พะเยารอเธอ มาดู เอาละครับจังหวะนี้ครับทางด้านของน้ำมนต์ครับ โอ้โหน้ำมนต์ฟ้าประทานนะครับวันนี้ ฟ้าประทาน ใส่ก้อยมานะครับต้องดูครับมาดูครับโตโต้ไม่สนเลยครับ วันนี้ก็ต้องดูนะครับว่าหนองเล็งทรายทีมงานของครูชัยครับทุกภาพทุกช็อตเลยครูชัยครับ หลายภาพไม่มีไงหลายเรื่องไม่มีก็รู้ครับเรื่องของสถานที่วันนี้ครับหนองเล็งทราย
เก็บไว้เก็บไว้เสื้อของใครมา อย่าไปเอาลูกอย่าไปลูกนั่งตัว
เดี๋ยวผู้บอลคู่ต่อไปนะครับผู้บอลคู่ต่อไปครับหนองเล็ง ซาน FC เจอกับ STM นะครับครูชัยเดี๋ยวให้เตรียมความพร้อมเรื่องของผู้ปกครองด้วยนะครับ ส่งรายชื่อ มาลุย มาดูไอคิว โอ้ดู หน้าไอคิวเอาจนได้
นั่งก่อน
เอาละครับประตูที่2ของไอคิว
สองเต้าอยู่
เอาละครับวาวุ่นเลยครับตอนนี้วาวุ่นเลยครับตอนนี้
เสมอคู่แข่งวิ่งห้ารอบนะ
โอ้โหต่างฝ่ายต่างมีดีต่างฝ่ายต่างดีครับ2-2แล้วครับตอนนี้ต้องลุ้นต้องดูครับหมีโลใครจะได้ประตูต่อไปครับใครจะได้ประตูต่อไปครับตอนนั้นโฟกสองลมสองลม มาดูครับจังหวะใครแม่นแม่นไม่แม่นครับแม่นนะครับความจัดการครับทุกช็อตสมมติครับหนำบนยอดไป โอ้โหเสียงกรี๊ดเสียงเชียร์ครับ เชียร์บอลให้ส่งเสียงถ้าอยากได้คนข้างเคียงให้ส่งใจครับ เดี๋ยวสำหรับท่านผู้ปกครอง STM ให้เขียนรายชื่อชื่อเล่นพร้อมกับหมายเลขนะครับผมเล็บผู้สาประตูด้วยนะครับ เอาละครับจังหวะนี้ครับเราจะได้ดูฟุตบอลรุ่นใหญ่ครับ
ทีผู้ปกครองหนองบายก็ได้นะมาเดียวนะ
อ้าวเจ้าถิ่นเราบ่ยอมอยู่แล้ว
ผู้ชายจะบายไหมครับ
มาดูเรื่องของฮีโร่ฮีโร่โยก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 ไป
ฮะ สบายสบายครับ
มาดูครับฮาเล่
ส่องสบายเลยสบายสบายเลย
ฮาเล่ ยังไม่ทันโตโต้ครับ
เอาบ่ยอมซื้อซ้ำ
โอ้โห
แล้วเขาเจ้าถิ่นเขาบ่มี
ไปได้เลยเจ้าถิ่นน่ะ
ว่ากันว่าครับ
เต็มที่อยู่ละ
ได้จะเป็นตะคริวค้าสนามนี่แหละ
มานี่ต้องดูแล้วครับโฟกัสครับโฟกัสของสองลง มาความมันความตื่นเต้นความประทับใจครับวันนี้ของคุณผู้ปกครอง
เปิดวอร์มเรียบร้อยแล้ว
วอร์มแล้ววอร์มคอนะ
ใจสั่งมาครับมาโฟกัสอีกครั้งนึงครับทางด้านของสองลมติดเครื่องติดเครื่องโฟกัสเหมือนไอติมฮาเล่ฮาพี่ฮีโร่ฮีโร่
โอ้
ว่า
ยพลาดพลาดพลาด
จนได้ครับมาฮีโร่ครับ
นิดเดียว
โอ้ดูครับมีโอกาสตีลังกาหรือไม่เดี๋ยวต้องลุ้นแล้วครับดูครับ เอาละครับ ได้มาเป็น3-2แล้วครับตอนนี้ โอ้ว่ากันว่าครับ เกมนี้ก็ต้องดูครับโตโต้ให้เมนัทนนท์มาที่ไอคิว หนองเลงไส้ โอ้โหวันนี้นี่ทุกภาพทุกช็อตครับ ความมันระดับแนวหน้าระดับแนวหน้าระดับประเทศแล้วครับตอนนี้ครับอาคาเดมี่ หนองเลงทราย FC โดยครูชัยนั้น ทางด้านของเสื้อสีน้ำเงินครับ
ถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อย
ทางด้านของทีมงานของสองลมนั้นทางด้านของทีมงานของโค้ชบอมนันทวัฒน์วีโรทุน ชุดใหญ่ใจสั่งมาเอาละครับน้ำมนต์ตั้งหลักได้แล้วก็ต้องดูว่า
เออเขียนชื่อเขียนชื่อเลย
ความมันเกมนี้ฮาเล่ฮาเล่อีกเครื่องเลยครับไม่มีครับหน้านี้โฟกัสโฟกัสแต่งจังหวะครับโฟกัสไหลบอลให้ฮาเล่
คู่ชัย
ฮาเล่ฮาเล่ เอาแล้วครับเกมนี้โยนไปครับไม่ผ่านโซโต้ โอ้โหว่ากันว่าครับ สุดยอดหนึ่งกำลังใจหนึ่งกำลังใจไว้ใจได้ครับอ๋อดูครับมีรัชนนท์ ขยันเหลือเกินครับมีรัชนนท์
มาพบบัตรเชิญน้องนางก็เดินเข้าประตูวิวาหัวใจเธอ
ไอคิวไอคิว
เกมนี้ก็ต้องดูเลยครับว่า
ยิง
มาดูครูชัยครับถ่ายไปสั่งการไปครูชัยสั่งการถ่ายไปสั่งการไปครับวิดีโอวันนี้นี่เก็บทุกภาพทุกช็อตครับทุกมุมในครูชัยคุณขอมาครูชัยจัดให้ครับเป็นทั้งโค้ชเป็นทั้งผู้สั่งการครับดู ไอคิวยังไม่ได้ครับผู้สินเปิดเป็นเปิดเวลาครับ โอ้สองลมยังนำอยู่นะครับ
โอเคครับผมโอ้3-2ครับสนุกครับคู่นี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม
3-2 ครับ อะไรครับเดี๋ยวดูว่าเกมนี้วัดใจแล้วครับ